Sit down.
ถ่ายรูปให้หน่อย
ป้าลงไป
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม โอเคกดไลค์นะครับกดไลค์ครับหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคเฮด้วยครับเฮด้วยเฮด้วย
เฮค้างนะครับ
โอเคขอบคุณครับแล้วมีกล้องนึงกล้องนึงป้าเอาไหม
เอาอีกว่าเจ้า
เอา
เอาท่าไหนคะป้า เดี๋ยวเรามีลูกมีลูก
<laughs>
ไม่ไม่นั่นน่ะน้องก็จะถ่ายอยู่
นี่ครับ
เออ หนึ่งสองสาม
โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าก็ตอนนี้ก็เสร็จพิธีทำไอ้ ทาสีแล้วนะครับ เสร็จพิธีทำทาสีแล้ว แล้วก็ถ่ายรูป เป็นหลักฐาน ทำการแสดงนะฮะ นะครับ ทานข้าวเรียบร้อยครับ
พี่สนุกพี่สนุกแบ่งยังไง
นี่ครับ
ชอบมันชอบผม
นี่
นะนะ
พอไหมครับพอไหม
ไม่ทำอะไร
น้ำน้ำเหรอ
ไม่รู้ผมไม่เคยต้องถามช่าง
กระบะ
ผมก็ไม่เคยตี ก็ถามถามคนที่ทำนะครับ คนที่เคยทำมันก็ไม่เคยตีเหมือนกันเคยตีแต่ผมไม่เคยวัด
สิ่งขาวมันสีมีเป่ากัน
นั่นแหละครับต้องให้คนมาสมควร
ว่าเป็นสนามฟุตบอลเด้อเอาวอลเล่น้ำแน่เด้อ
โอ้ยมันหลายอันเลย
มันคนละสีใส่คนคนละสี เอาแก้วนี้
คนละฝั่งนี่เลยครับตีขอบขอบนอกแล้วก็ตีกลางเหมือนกันคนเล่คน
มันเลยจะใช้พื้นที่กว้าง
ครับก็เอาแค่นี้นะครับตีเป็นกลางไป คนเล่ได้
มีไว้ที่กินเหล้าได้ป่ะ
โอ้โหที่เราไม่ยากได้ก็ได้
กินแล้วก็กินออกนอกเส้นอีก
<laughs>
ยาก
พอครับพอพอพอ ไอ้ที่พอ
อยู่ช่องไหนช่องเจ็ดเหรอ
ฮะ
ที่อยู่ช่องเจ็ดเหรอ
ทุกทุกช่องเลย ถ้าถ้าว่าเข้าไปใน YouTube มาเจอเลยล่ะ
อ๋อเหรอช่องอะไรอ่ะ
วัชระหนุ่มโสดครับ เข้าไปเจอเลยแหละ
โอเคงั้นเดี๋ยว
ก็เป็นนะครับ เอาดูกับข้าวนี่ครับอาหารหลักในอาหารหลักของเรานี่แม่ครัวคนสวย <laughs> แม่คนสวย
กำลัง กำลังทำส้มตำค่ะ
เอา โอ้ยนี่ครับส้มตำส้มตำครับ
แซ่บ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 
ครับโอ้แซ่บ แห้งไอ้ผงผงนัวอยู่ใสครับผงนัวโอ้แห้งใส่ผงนัวหลายแห้งแซ่บ
เอาเลยค่ะ
เออ
ใส่หลายให้แซ่บหลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย่
แม นแซ่บหลายนี่มึง อ่าพัฒนี เดี๋ยว ถ้าตำไอ้ถ้าตำนี่คือที่คือที่คักครับเนาะ คนตำนี่นาฮักคักนาฮักแห้งครับ
แซ่บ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 ค่ะ
เออ นี่ครับเบิ้งครับนี่ โอ้ปลาปลา
เลย
โอ้ยนี่เบิ้งปลาร้าครับปลาร้านี่โอ
ปลาตอนตอน้เลยนะคะ
ยหอมครับเป็นตอนเลยครับนี่
ตอนเลยค่ะ
โอ้เป็นตอนเลยโอ้หุ่น
นี่ค่ะเนี่ย
โอ้ปลาร้าปลาหมอครับ
เออ ปลาหมอปลา
หอมกรุ๊บเลย
ก็ดี เอาจักตัวก่อน
เออ นี่ครับโอ้ย
แซ่บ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 
แซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลายครับ นี่ครับโอ้ย
นั่นแกงเขียวไอ้แกงเขียวหวานไก่
อันนี้ครับ แกงเขียวหวานครับแกงเขียวหวานไก่นะครับกินกับขนมจีนก็ได้กินกับข้าวก็ได้ไข่ครับไข่เจียวนี่ไข่ขายดีแห้งครับ นี่ข้าวหมดแล้วครับ หมดแล้วข้าว
ข้าวเหรอข้าวหมดเหรอ หมดจังไหนนี่ไง
ว้าวว้าว โอ้คนกินหลายครับคนกินหลายเมื่อครับเหลือโอ้
หายอพี่
คนมาหลายแห้งครับกินเลือดหน่อยเดียวครับมีอีกครับข้าวมีหลายครับเหลาหลายแห้งข้าวมีเยอะมากมายครับ
ข้าวเหนียวก็มี
อืมข้าวเหนียวก็มีนะครับ
ได้กระติบเลยนั่นน่ะ
นี่ ชิงโอ้ยเขาก็ในกระติบก็ ก็สิหมดแล้ว อ๋อ อ่าทีมงานมาหลายครับมื้อนี้ก็นี่ครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ นี่แม่ครัวคนในครัวตาหวาน ตำ
เราก็ตำจืดและให้ซ้ำ
ตำซะตำทรายนะครับ
ใส่
ใส่ใส่มันบ่พอใส่หนังมันบ่ใส่หลายด้วยกันมันหวาน
<laughs>
ถ้าคันผัวหอยตำหอยน้ำตาล
น้อยหนึ่งให้มันมีรสชาติ
ไงครับ
ลายไก่ลูกเก่า ลาย ลายมันหายมันสร้างลายขึ้นมา
เอาเอาแล้วสมมติ
เสื้อ
ไปยัง ตอนนี้ก็ <coughs> ทางทีมงานก็ที่ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เดินทาง กลับนะครับเดินทางกลับไปต่ออีกหมู่อีกอีกชุมชนนะครับเป็นเป็นเพื่อนเพื่อนและเพื่อนนะครับ ได้ละ นี่ครับ